สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่ครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับ GOAL เจ็ด เอ็กซ์ นะเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะครับดูอย่างเดียวพอจะได้ไม่เจ็บตัว ลุยอยู่ในเกมเกม Bonanza นะครับค่าย Pragmatic Play นะ ก็ซื้อ free spin ได้ทุน สามหมื่นหนึ่งพัน เบาได้เบาก่อนแล้วกัน แต่เผื่อมันแตกไงขอถึง สามหมื่นห้าพัน ก็พอใจเลิกเลย ไปไม้แรก สี่พัน ครับ ตึบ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  มันจะมีสี่ฟีเจอร์นะแล้วต้องเก็บหลอดตรงเนี้ยให้ครบไปถึงสูงสุดมันจะไปด่านต่อไปเว้ยตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้น อ่าอันนี้เป็น Y Gem ขอแน่นแน่น เหมือนจะยับเลยว่ะถ้ามาแบบนี้ ขอใหญ่ๆ มันก็ไม่แน่โอ้โหเกือบเชื่อมกันหมด พันสามร้อย เราซื้อ สี่พัน ขอใหญ่ๆครับ ขอใหญ่ๆครับ อืมครึ่งหลอด ไปต่อเก็บสะสมไป สีส้มได้ต่ออยู่ เก็บไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งจบ ได้ไหม แบกหน่อย Lucky Wild อันนี้ฟีเจอร์สุดท้ายสุดสุดท้ายเรียบร้อยแม่งไม่ถึง ยับโดนไปก่อน สองพันสองร้อย ไปต่อราคานี้แหละมา นิวเคลียร์ไปก่อน ปั๊บ อืม มันเป็นเกมที่ต้องเก็บเล็กผสมน้อยนะแน่นๆหน่อยครับ Y Gem สวยงาม ฮึบขึ้นไป ใหญ่ๆ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครึ่งหลอดแล้ว อันนี้ขอเบิ่มๆเลย ขอเบิ่มๆเลย ขึ้นไปโอ้โหไม่ถึงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วแหละจังหวะนี้ แต่มันก็ไม่แน่นะ แน่นๆนะ Lucky Wild เยอะๆสวยได้ละเต็มแล้วล่ะ วับขึ้นไปไป ด่านสองครับผม ตัวคูณก็จะกลายเป็นคูณสี่เออแบบนี้แหละวนไปเรื่อยๆนะ นิวเคลียร์ทำงาน ทุนเราสามหมื่นหนึ่งนะโหสีส้ม ได้อยู่ เก็บไป เก็บเล็กผสมน้อยไป แน่นๆครับ บางเบาดังคุณนก สแควร์ อ๋อ ครึ่งหลอดเหมือนกันนะ โอ้โหเบาแต่ก็ สี่พันเจ็ดร้อย อยู่ แน่นๆครับ Lucky Wild เยอะๆได้เปล่า ถึงไหนวะอีกนิดนึงแม่งจบ เจ็ดพัน กำไรพันหนึ่งละ <coughs> ไป ตึบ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  เบามาก อึ๊บ อืม พันเจ็ดขึ้นไปครึ่งหลอดแล้วครับ ไปต่อได้ไหม ใหญ่ๆใหญ่ๆขอใหญ่ๆโอ้โหเบาจังวะ แน่นๆนะ แน่นๆนะ แม่งอีกนิดนึง โอ้โห ถึงวะเนี่ย นิดเดียวโอ้โหแม่งไม่ถึง หกพัน จัดไป มา วายเจมโอ้โหเรียบร้อย ทรงนี้ไม่ดีแล้วครับ ท่าทางจะยับ อืมมันไม่เชื่อมกัน ขอใหญ่ๆใหญ่ที่สุดในโลก เรียบร้อย ไม่น่ารอด ทำไงก็ไม่ถึงหรอกแต่มันก็ไม่แน่นะ มันก็ ไม่แน่นะ ไปต่อ โอ้โหเบาว่ะ ใหญ่ๆได้ป่ะ เรียบร้อย ครึ่งหลอดเองอะผ่านไปสามฟีเจอร์เพิ่งครึ่งหลอด อ๋อเบาหวิว โดนไปอีกสี่พัน ทำไงกูจะได้คืน ขึ้นไปหมื่นสองหมื่นสองมา โดนแดกไปสองไม้แล้วไม้นี้ต้องคืน หมายถึงสองไม้หลังนี่ครับ วายเจม โอ้โหโคตรน่าเกลียดเลยว่ะ แม่งโผล่มาสองตัว ใหญ่ๆ โอ้ตายแล้ว เรียบร้อยหมื่นสอง เหลือห้าพันหนึ่งใส่แม่งให้สุดครับ ไม้หมื่นสี่ไหม อ้าวถึงกับค้าง ดีๆนะเว้ยไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วนะ สวย ขึ้นไปครับ ใหญ่ๆนะ ฮึบ พออันนึงดีอันนึงก็จะแผ่วไม่เข้าใจว่ะ นี่ขอใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆเลย อ๋อตัวถูกด้วย แบกอีกแล้ว ลัคกี้วายเยอะๆเรียบร้อยกู ไป หมดแรงเลยทีเดียว ทีนี้แล้วแม่งไหลดีชิบหาย ไม่พออันหนึ่งดีอันหนึ่งแม่งต้องกากว่ะ โอ้ถ้าไม่ถึงตานี้ก็ก็ยอมอ่ะ เอออย่างเงี้ยแม่งขึ้นมาอย่างเยอะโอ้โหเชี่ยไม่แบ่งไปตาอื่นมั้งอะ ดูดิ ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย โอ้ตายแล้ว อึ๊บ สองพันสี่ ใหญ่ไป ขอไปด่านต่อไปหน่อยครับ ลัคกี้วายแน่นๆนะ เยอะๆสวยอยู่ถึงเบ้า อีกนิดนึง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับผมแม่งไม่ให้ด้วย ขาดทุนเฉยว่ะ ไป น่าจะจบแล้วแบบนี้ รอดยาก ยับ ถึงเฉย ไปไปไปยังได้ไปต่อครับ โอ้ ขึ้นด่านสองยังไงกากทุกที <coughs> โอ้โหดูมัน ไม่น่ารอด โอ้โหน่าน่ารักมาก โอเคตามนี้ครับเหลือไว้พันเจ็ดนี่แหละไม่ต่อแล้วนะ ไปมันก็แทบไม่มีอะไรจะได้คืนแล้วอะ ก็แค่ไม่ใช่วันของเรานะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนใครมีเกมอะไรแนะนำคอมเมนต์บอกกันได้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย